ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน by ขวัญพิรมหลินนะคุณผู้ชมนะฮะใส่ไปเกือบ20 ตัวเลยนะฮะเพราะว่าลูกชายเนี่ยอายุน้อย100
อืม
โลนะฮะส่วนตัวพี่ขวัญเองมีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับคุณหมอบอกเลยลดน้ำหนักด่วน
โอ้โห อืม
พี่ขวัญก็เลยใส่ไป20 ตัวและเจ้าอื่นเขาใส่กัน3 ตัว 5 ตัวเขาขี้เหนียวกันก็ไม่ใส่กันเยอะนะฮะพี่ขวัญบอกว่าไม่ได้ฉันทำให้ลูกฉันกินและฉันกินเองต้องใส่ของดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ อ่า อืม
นางก็เลยใส่สาหร่ายสีน้ำตาลเหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาออกกำลังกายบล็อก
อื
burn แป้งไขมัน
ม
แล้วก็ลูกชายของนางนางก็ใส่ในตัวเดียวกันนี่แหละค่ะแต่นางใส่ L-carnitine
ค่ะ เลิศ
นะฮะลูกชายบอกว่าอยากจะออกกำลังกายด้วยเพราะว่าไม่อยากลดความอ้วนด้วยการแบบว่าไม่กินอดอาหารไม่เอาอยากจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีด้วย
อื ม ค่ะ
นะคะอายุน้อย100 โลจากเดี๋ยวนี้นะคะเหลือ55 กิโล 60 นี้คือหลายปีแล้วเมื่อปีที่แล้ว
โอ้ ค่ะ
ตอนนี้ต้องเอาโซโซโน่ไปแอบนะฮะ
ค่ะตัวเล็กแล้วอ่ะ
ไม่ให้กินแล้วเพราะว่าตัวเล็กมากเลยนะฮะ
อืม
วันนี้มาแล้วคุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ชมซื้อ1กล่องเขาก็ขายนะฮะ 2กล่องเขาก็ขาย3กล่องเขาก็ขายฮะ
อืม ใช่ค่ะแต่ว่าซื้อ3กล่องเนี่ยคุ้มกว่านะคะเพราะว่าถ้าวันนี้คุณรับไปเลย3กล่องแถมฟรีให้อีก1กล่องทันทีในราคาที่เหลือเพียงแค่ 1,470 บาทสนใจโทรได้เลย 0899956669 ย้ำนะคะ 0899956669 ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะเบอร์ตรงพี่ขวัญนะฮะอ่ะมากันต่อเลยแอฟทักษอรเล่านะฮะช่วงก่อนตัดสินใจที่จะหย่ากับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์เหตุผลที่ไม่ขอไปต่อทำดีที่สุดแล้ว
ถือว่าครั้งนี้เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงประเด็นหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแอฟมีการเลิกราไปกับคุณสงกรานต์นะรอบนี้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องของชีวิตคู่ค่ะในรายการหนึ่งโดยคุณแอฟเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาจีบนะคะจริงๆเนี่ยก็ไม่เคยปิดแต่ว่ายอมรับว่าไม่ได้สนใจสำหรับคนเป็นแม่เนาะเป็น single mom มันไม่มีเวลาที่จะคิดจริงๆกับเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะในสังคมไทยเนี่ยในการที่จะเริ่มต้นใหม่เรามีทั้งตัวตนที่มาพร้อมกับเรื่องราวที่ทุกคนรู้แล้วก็ไม่ได้มาแบบเงียบๆรวมถึงยังมีลูกสาวอีกหนึ่งคนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกสาวหรือว่าน้องปีใหม่เปิดรับมากๆเลยนะคะลูกสาวเนี่ยพยายามผลักดันตลอดด้วยซ้ำเชียร์อยากให้คุณแม่เนี่ยมีความรักครั้งใหม่เขาอยากเห็นคุณแม่ยิ้มและเขาก็ไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องดราม่าลูกสาวเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้กลับมาฟื้นตัวได้เร็วก่อนที่จะมาถึงจุดตัดสินใจมันก็มีช่วงที่คุณแอฟบอกว่าเป็นช่วงที่เขาดาวนะคะเสียใจมากแต่ว่าก็เป็นคนมั่นใจว่าถ้าเราพยายามจนถึงที่สุดแล้วคือมันไม่มีที่สุดกว่านี้แล้วเราพยายามดีที่สุดแล้วเราทำไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเราก็จะไม่เสียใจกับการตัดสินใจของเราอันนี้เนี่ยคือจุดสำคัญจุดแรกที่ทำให้คุณแอฟเขาตัดสินใจก้าวออกมานะคะ
ฮะ
แล้วก็ถือว่าลูกเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราไม่เสียเวลานานกับการจมอยู่กับอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เพราะยิ่งลูกเหลือเราแค่คนเดียวเราก็ยิ่งต้องทุ่มเทให้กับลูก ทีนี้เนี่ยทางด้านของในรายการนี้เขาก็มีถามนะคะว่ามุมมองเรื่องของการแต่งงานสำหรับคุณแอฟเปลี่ยนไปไหมคุณแอฟเขาก็บอกว่าเปลี่ยนแน่นอนยืนยันแล้วก็ตัดสินใจเหมือนเดิมไม่อยากจะแก้ไขอะไรเลยในชีวิตไม่ได้บอกว่าเราตัดสินใจถูกหรือว่าตัดสินใจดีดีของเราอาจจะไม่ดีของคนอื่นแต่ว่าทุกการตัดสินใจทุกช่วงชีวิตที่ผ่านมามันทำให้แอฟเป็นแอฟทุกวันนี้ค่ะ
อ่า เขาบอกเขามีความสุขค่ะเขาบอกเขามีความสุขใครอยากจะได้อะไรก็เอาไป
อันนี้คือแม่ถามตรงๆเลย
ใช่ค่ะเขาบอกเขามีความสุขทุกวันนี้เขาทำงานกลับไปเจอลูกเขามีความสุขมากแล้วก็
happy แล้ว
มันมีความสุขกว่าตอนมีชีวิตคู่แล้วก็ทำให้เขายิ้มอย่างมีความสุขไม่ต้องไปนั่งปวดหัวไม่ต้องนั่งคิดอะไร
ค่ะ ค่ะ
เขาพูดไปแล้วเขาก็ยิ้มไปแล้วบอกว่า อย่าเอาอะไรมาให้หนูอีกเลยหนูกลัวแล้วก็หนูกลัวที่จะเครียด
อ๋อ ค่ะ ค่ะแม่
หนูอยากทำงานอย่างนี้แล้วมีความสุขแล้วก็จะอยู่กับลูกกันแค่สองคนก็พอแล้ว
คือความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะแม่เนาะ
ไม่เหมือนกันเหมือนมาซาร่าก็มีความสุขอยู่กับผู้ชาย
หรอคะแม่แล้วความสุขของแม่คืออะไรคะ
ใช่ค่ะ ความสุขของแม่การซื้อกิน
<laughs> เดี๋ยวแม่เอาความลับมาบอก
ซื้ออาหารกิน
อ๋อ
ซื้ออาหารกิน
อยู่เพื่อกินนะ
ไม่กินอาหารที่แบบว่าแม่กินมื้อเดียวนะทุกวันนี้
ฮะทำไมอ่ะแม่ลดความอ้วนเหรอ
แม่กินมื้อเช้ามื้อเดียว
แม่อ้วนตรงไหนเนี่ย
ไม่แม่กินมื้อเช้ามื้อเดียว
หรอแล้วแม่ก็อยู่นานเลยเหรอ
ทั้งวันแล้วแม่ก็กลับบ้านนอนแล้วก็หลับ
แม่เหมือนไปบวชพระเลยนะเนี่ยกินมื้อเช้ามื้อเดียว
กินมื้อเดียวจริงจริงมื้อเดียวมื้อเดียวแต่กินเยอะนะมื้อเช้าอ่ะกินเยอะเลยนะแต่ว่ามื้อเที่ยงไม่กินมื้อเย็นไม่กิน
หรอ เหรอคะ อ๋อ แต่มีคนเขาเคยบอกนะว่ากินมื้อเช้ามื้อเดียวมันสามารถอยู่ได้ทั้งวันเลย
แต่ทั้งวันเลยแต่ต้องกินเยอะๆนะคะไม่ใช่กินมื้อเช้ากินอยู่แค่นี้นะคะไม่ไหวนะคะเที่ยงก็หิวแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ต้องกินมื้อเช้ากินไปเลยเพื่อนแม่เป็นหมอบอกกินไปเลยเต็มที่ไปเลยเพราะมันใช้ได้ทั้งวันไง
แต่ถ้าใครหิวบ่อยก็ต้องโซโซโน่เนาะ
ถูกต้ องนี่ไงโซโซโน่ไงออกกำลังกายไม่ต้องทำเอาง่ายๆไม่ต้องออกกำลังกายเดินยังเหงื่อออกเลยโซโซโน่ฉันบอกเลยนะฮะ
เนาะ ค่ะ จริง ค่ะ
ไอซ์ปรีชยานะฮะแจ้งความเอาผิดนะฮะอดีตแฟนคลับนะปลอม Facebook หลอกเอาเงินนะฮะผู้ชายรวมไปแล้ว 450,000 บาทค่ะ
งานเข้าก่อนที่จะปีใหม่เลยนะสำหรับคุณไอซ์ปรีชยาค่ะล่าสุดเนี่ยเห็นว่าไปเข้าแจ้งความแล้วเรียบร้อยนะเพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงนะคะที่เขาเนี่ยเคยเป็นแฟนคลับของคุณไอซ์ก็หมายความว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นแฟนคลับแล้วแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปแอบปลอมเป็น
ฮะ
Facebook สวมรอยเป็นคุณไอซ์ค่ะใช้ทั้งภาพลงทั้งภาพเป็นตัวของคุณไอซ์แล้วก็ inbox ข้อความไปหลอกนะคะเหยื่อใน Facebook ตอนแรกเนี่ยก็เหมือนกับว่าไปพูดคุยในเชิงเหมือนจีบชู้สาวแล้วก็เหมือนกับว่าไปหลอกเอาเงินจากผู้ชายมานะคะแม่มีทั้งผู้ชายไทยแล้วก็มีผู้ชายชาวต่างชาติด้วยก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงที่เขาไปหลอกมาคนนี้เป็นผู้หญิงที่เอาเงินเนี่ยไปทำศัลยกรรมใบหน้าของตัวเองค่ะแม่
ฮะ ฮะ อ่า อ๋อเหรอคะ
ใช่แล้วก็คุณไอซ์เนี่ยเขาก็เลยต้องเดินทางไปแจ้งความที่สน.บางเขนนะคะเพราะว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยเห็นว่าประมาณ 450,000 บาทเลยแล้วก็มีคนที่ถูกหลอกไปเนี่ยประมาณ3รายได้นะแม่นะ
ฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะคะตอนนี้เนี่ยก็เห็นว่าเขามีความรู้จักกับคุณไอซ์อยู่ประมาณนึงคุณไอซ์เนี่ยเคยเห็นหน้าค่าตามาบ้างแล้วเพราะว่าเป็นอดีตแฟนคลับนั่นเอง
ฮะ ฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าเคยตักเตือนไปแล้วนะแม่รอบนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทำเหตุการณ์แบบนี้แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณไอซ์เขาก็ใจดีปล่อยไปแต่ว่าล่าสุดมีคนมาบอกอีกว่าคนนี้กลับมาทำแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ละใจดีอีกไม่ได้แล้วก็เลยต้องมีการแจ้งความค่ะ
อืมอืม อืม ต้องแจ้งความนะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามีปัญหาเข้ามาแจ้งจับเราแล้วเราก็จะได้เอาใบแจ้งความเนี่ยไปยืนยันว่าไม่ใช่หนู
อ๋อ
นะฮะหนูได้มีการแจ้งความที่สน.บางเขนเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเขาเสียหายนะแม
ถูกต้องแล้วค่ะเขาทำถูกต้องแล้วค่ะเพราะเขาเสียหายแม่ยังเคยเลย
่ อืม ทำไมแม่โดนหลอกเหรอ
มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยนะครับคือเรียนมามัธยมต้นไม่มัธยมปลายมาด้วยกันเนี่ยเรียนกันมาหลายปีแล้วก็3
ค่ะ
ปีเนาะ4 5 6ก็แทบจะไม่ค่อยได้คุยอะไรกันน่ะนั่งกินข้าวโต๊ะข้างๆกันก็ไม่เคยคุยเจอกันก็แค่ยิ้มทักทาย
อืม อืมอืม ค่ะ อืม
มากสุดก็แค่ยืมปากกา
อ่ะรู้จักห่างๆ
เป็นชะนีน้อยหอยกาบอย่าไปเอ่ยชื่ออีจุ๋ม
โอ้ชะนีน้อย อ่ะคุณจุ๋ม
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยนะฮะก็วันดีคืนดีก็ไม่เจอกันมา20 ปีอยู่ๆก็
อ๋อ
inbox ข้อความมา
ว่าไงแม่
เต๋านี่จุ๋มเองนะบอกมีอะไรเหรอคะ
อ๋อ จุ๋มคิดถึงเหรอแม่
มากูก็ไม่เคยคุยกับมึงไงอีจุ๋มแล้วเสร็จเนี่ยเต๋าเราขอยืมเงิน10,000ก่อนได้ไหมแล้วก็ด้วยความที่แบบเราตกใจไง
เอ้า ไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ
ไม่ถามเลยเราก็ตกใจไงเฮ้ยอะไรยังไงไง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เราเป็นคนตกใจไงเราก็บอกเฮ้ยจุ๋มโอ๊ยทำไมแกไม่โทรมาให้เร็วกว่านี้แกไม่ inbox มาให้เร็วกว่านี้ฉันเพิ่งจ่ายค่าบ้านไป
ค่ะแม่แล้วแม่ทำไงอ่ะ อ๋อ ทำไม เฮ้ยเธอช้าไปนะจุ๋ม <laughs> เวลาของเรามันไม่ตรงกันน่ะ
ใช่
ค่ะนี่
เนี่ย จุ๋มทำไมจะ ถ้าเธอมาให้เร็วกว่านี้ชั่วโมงหรือ10 นาทีนะฉันจะโอนให้เธอเลย
โอ้ ฉันจะช่วยเธอได
เนี่ยฉันเพิ่งโอนไอ้ค่าบ้านไปเมื่อกี้เองเนี่ยโอ้โทรฉันจะตีเธอให้ตายทำไมเธอ
้ โอ้ โอ
รีบบอกฉันช้า
้ ไม่น่าเลยนะจุ๋มใช่ไหม <laughs> แม่เจอแบบนี้เยอะแน่ๆเลยแล้วแม่ก็จะใช้มุกนี้โอ้ยิ่งโตเรายิ่งเจออะไรอย่างนี้เยอะนะแม่เนาะ
ใช่ ไม่กลัว
เขาไม่ถามอะไรเราเลยอ่ะเขาไม่ถามอะไรเราเลยแล้วเขาก็แบบอยู่ดีๆก็เออยืมเงินเลยอย่างเงี้ยเจออย่างนี้เยอะนะเดี๋ยวนี้อะแม่
อะไรนะ ขอให้เหตุการณ์อย่างนี้ไม่เกิดกับมาสคาร่าคนเดียวนะคะ
อุ๊ยแต่เขาบอกเขามีเงินให้ยืม
คิดดอกเลย
อุ๊ยทำไมเคี่ยวจังเลยอ่ะ
อะไร คิด
<laughs> อื
แน่ใจนะว่าไม่คิดดอก
ม
วันที่12จ่ายเต็มจำนวนไม่ต้องเสียดอกนะ
<laughs> เขาทำไหมแม่
เมื่อ วาน คือมีอันหนึ่งติดตังแม่แล้วก็โอนมาไม่ทัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาบอกว่าอีกประมาณ30 10 วันหรือ30 วันจะไม่ได้ละ
อ๋อแม่ก็ปล่อยเหมือนกัน
ก็ไม่ได้ปล่อย
<laughs> ให้ยืม
มันเป็นค่ามัดจำกล่อง
อ๋อ
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยอีมาร์ทเอาให้แม่ก่อนแล้ว
อืม
อีมาร์ทก็บอกว่าได้ค่ะแม่นู่นนี่นั่นพอเสร็จตอนเย็น อีมาร์ทมันก็โอนมาพอตอนเย็นสักพักพออีมาร์ทโอนมาปุ๊บก็มีรายการโทรมา
เออ ค่ะ
ถามสุดซอยบอกพี่เต๋ามาออกให้หน่อยเอ้าทำไมถามสุดซอยไม่โทรให้เร็วกว่านี้
อ้าวเหรอ <laughs> เนี่ยถามสุดซอยช้าเหมือนจุ๋มอีกแล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรแม่
ใช่ค่ะนะคะพี่ไก่วรายุทธนะฮะเมื่อก่อนบ้านก็อยู่แถวแครายนะฮะตอนนี้ก็ย้ายไปแล้วเนาะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไปอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่โตราคาหลายร้อยล้าน
อุ้ยแต่บ้านเขาสวยอ่ะอืม
นะฮะ พี่ไก่ออกมาบอกนะว่าเคยโดนแบนมา5 ปีเพราะว่าเป็นกระเทย
โดนแบนจากใครรู้ไหมแม่ก็เนี่ยแหละคณะกรรมการบริหารวิทยุกระจายเสียงแล้วก็วิทยุโทรทัศน์นั่นเองนะคะ
ใครอ่ะ อ๋อเหรอกบวเหรอ
เขาบอกว่า ใช่กบวแม่
ยุคนู้นต้องเป็นกบว
ก็ตอนนั้นเนี่ยโดนแบนไปนะเพราะว่าเหตุผลก็คือเป็นกระเทยนั่นเองคือเหตุผลนี้เนี่ยพี่ไก่ได้พูดในรายการตีท้ายครัวนะเมื่อเทปล่าสุดที่เพิ่งออกอากาศไปแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่พี่หนุ่มถามพี่ไก่ว่าคุณไก่เคยห้ามออกทีวี5ปีเพราะอะไร
เหรอ
พี่ไก่เขาก็เลยตอบไปว่ามันก็นานมาแล้วนะเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วเพราะกลัวคนจะเลียนแบบเราเพราะว่าเราเป็นกระเทยเขาบอกกับเราแบบนี้
เดี๋ยวโทษนะคะกระเทยนะคะไม่ใช่จับฝาลิโพได้แล้วจะได้เป็นนะคะ
ทำไมแม่ โอ้
กระเทยไม่ได้จับฝากระทิงแดงได้แล้วจะได้เป็น2
มันมีจริงใช่ไหมแม่
ปี 3 ปีนะคะกระเทยเนี่ยมันต้องเป็นมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่ชาติกำเนิดเลยนะคะ
ค่ะ ตีให้ตายไงก็ไม่ออกจากร่าง
ตีให้ตายยังไงมันจะเป็นหนักกว่าเดิมค่ะวิญญาณมันจะสิงหนักกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ แม่เขาทำอย่างนี้จริงๆเหรอเขาแบนจริงๆเหรอ
แล้วพี่ไก่มาเล่าอย่างนี้ก็คงจะเป็นจริงนั่นแหละ
แสดงว่ายุคนั้นก็คือ
กบวหรือกสทช
กบวแม่อืมใช่
กบวใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วไงกบวไง
อ๋อ
มันเป็นไม่มันโอ้โหไปแบนโอ้โหแบนพี่ไก่แล้วตอน แล้วมันมีอันนี้บางช่องเขาห้ามเอากระเทยจริงมาเล่นด้วยนะ
อ้าวเหรอ
ใช่อย่างช่องนี้กับช่องนี้ห้ามเอากระเทยจริงเล่น
ทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะแม
ให้เอานักแสดงชายมารับบทเป็นกระเทย
่ เอ้า แล้วมันจะเข้าถึงบทบาทได้ยังไงอ่ะ
เขาถือว่ากระเทยขายฮาขายตลกไม่ต้องเอากระเทยจริงห้ามเล่น
คือเมื่อก่อนเหยียดว่างั้น
ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ปัจจุบันสองช่องนี้ห้ามเอากระเทยจริงมาเล่นให้เอานักแสดงชายในช่องที่ตลกหรือว่าอะไรก็รับบทเป็นกระเทยได้แต่ห้ามเอากระเทยจริงๆมาเล่นเพราะว่ากลัวเยาวชนเลียนแบบ
เหรอ เลียนแบบแล้วยังไงอ่ะมันไม่ใช่ว่าเป็นแล้วมันไม่ดีนี่แม่
ว่าไม่รู้ว่าเขาเอาสมองส่วนไหนคิด
แต่ว่าในปัจจุบันนี้ถือว่ามันพัฒนาขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหมแม่
มันก็ดีขึ้นมันก็มีขึ้นแต่ว่าสองช่องนี้เขามีกฎเลยว่าห้ามเอากระเทยจริงๆมาเล่น
นิดหน่อย แล้วถ้าเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยเหรอแม่
เป็นพิธีกรก็ห้าม
เอา แล้วอย่างพี่ม้าอรนภาล่ะตอนนั้นสามแซ่บอ่ะ
ไม่มาก่อ
อ๋อ
น สามแซ่บเป็นของโพลีพาสมันไม่ใช่ของช่อง
อ๋ออ๋ออ๋อมันไม่ใช่ของช่องเนาะอืม
นะฮะโอ้ถ้าเกิดห้ามพี่ม้าออกพี่ม้าก็ไม่ไหวนะคะเพราะว่าพี่ม้าเขาเป็นผู้หญิงไปแล้วนะ
ค่ะ
เขาก็แปลงเพศไปแล้วนะฮะ
ค่ะ อ่า
ใช้ชีวิตเป็นผู้หญิง 100% ไปแล้ว
ค่ะ
หมายความว่ากระเทยในที่นี้ก็แบบลักษณะแบบว่ามัสคาร่าอย่างเงี้ย
อ๋อกึ่งกึ่ง
ไม่ใช่คือผมยังเป็นผู้ชายอยู่แต่มีลักษณะตุ้งติ้งคล้ายหญิง
อ๋อ อ๋อแบบนี้ไม่ได
ห้าม
้อืม
เอามาเล่นในละครเด็ดขาด
โอ้
ให้เอาดาราชายเล่นแทนในบทของกระเทย
อืมแล้วอย่างเพื่อนแม่เนี่ยเขาอยู่ช่องอื่นอย่างพี่แจ๊กกะรีนเขาไม่ได้มีรับผลอะไรใช่ไหม
แจ็คกะรีนเขาไม่ได้รับผลแจ็คกะรีนเคยมีปัญหากับเมื่อก่อนเราทำรายการที่ช่อง
อืม
5 นะ
ค่ะมีปัญหาไหม
จะมีปัญหาเรื่องของการแต่งตัวโป๊อย่างเดียว
<laughs> ก็เขาอยากสวยอะแม่นิดนึงนะ
ก็แต่งตัวชุดอยู่กับอ้ำพัชราภานะคะโป๊พอๆกันเลยนะคะช่อง 5 ตีเทปกลับมาบอกว่าให้เซ็นเซอร์ดิฉันก็เลยถามกลับว่าเซ็นเซอร์อ้ำใช่ไหมคะเขาบอกไม่ใช่ค่ะเซ็นเซอร์แจ็คกะลีน
<laughs> โป๊เกินหน้าเกินตา
นะฮะผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน่ครับ
ค่ะวันนี้มาพร้อมกับโปรคุ้มมาก ๆ เลย รับไป 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องในราคาเพียงแค่ 1,470 บาท สนใจโทรนะคะ 0899956669 ย้ำค่ะ 0899956669 ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะมีหลายอันเลยอดีตสามีทาทายังโพสต์แล้วนะฮะถึงครอบครัวนะฮะหลังทาทาออกมายอมรับว่าเลิกกันเรียบร้อยแล้วนะฮะจะพูดเรื่องอะไรต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ